<อ>นี่แจ๊บเนาะมื้อนี้นี่ก็ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนี่นะ<ม>ล่าสุดเลยเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นจัดการในเอ็มสิบหกของไทยในตุ๊กแล้วสองลำถูกปะยึดประสาทตาควายได้สำเร็จแล้วเพิ่นว่านะเอาเอาเบิ่งล่าสุดครับเอ็มสิบหกสองสองลำล่าสุดครับเอ็มสิบหกสองสองลำตกถึงพื้นแล้วก็อัปเดตล่าสุดครับประสาทตาควายก็คือทหารกัมพูชาในยึดได้สำเร,ร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับกระเจิงกันแล้วครับไหเพิ่นเพิ่นแบบยึดแล้วสายปั่นบ่อนี่สายปั่นเพิ่นเพิ่นโอ้ยเขาไอ้ทางไทยก็แสดงการเรียบร้อยเอซุกก็เขาเจ้าบินกลับมาอย่างปลอดภัยเลยกับเขาย้อนไข่ไปลูกสองลูกมั้งย้อนไข่ลูกสองลูกมันลาบไปหน้ากล้องนั่นท้ทีทีเอซุกไปอ่ะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงแน่นอนนะมันเรื่องจริงอยู่แล้วแล้วหลังๆจากที่มีคลิปนี้นะนี่คลิปนี้แล้วมีอีกนะอ่ามีอีกบอนีีแล้วของเพิ่นนน่ะี สายปั่นนั่ประสาทสาทประสาทได้เป็นเสร็จสมบูรณ์ครับขอบคุณขอบคุณล่าสุดเรียบร้อยประสาทประสาทได้เป็นเสร็จสมบูรณ์ครับขอบคุณขอบคุณโมเมนประสาทเดี๋ยวได้มัในสามสามจัดการเป็นที่เรียบร้อยเอ็มสิบหกไอพิพิอิพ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 อี่พิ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 พในิพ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 ิดเจ้าน่ะเห็นเห็นพิพิพิน่ ก็เป็นอินฟูดังอะไรของของก<ม>ัมพูชานะ่ะที่ที่ออกมาเพราะว่าจะเห็นทุกๆคลิปเลยเบิรเบิงเ <นะ S 2> บิรคนนี้นะคนนี้นะอ๋อที่ผมซำได้เคยเคยเห็นเขานี่เขาเขา,เขาน่าจะเป็นกระบอกเสียงนะให้กับทางฝั่งของเขาเพราะเขาจะเขาจะออกมาตอบโต้อะไรกับเบ้าอวดทุกอย่างสมมติว่าเขาเอาถึงน้ำมันเขาก็จะไปหาปั๊มน้ำมันเอาถึงคาแรงเขาจะไปหาคาแรงยังมายืนยันเหมือนมาเอามาโชว์แต่ครั้งนี้เนาะอ่ามันชัดเจน ถ้าการทำ F16 สองำลำร่วงนะข่าวใีดังทั่วโลกแล้วเขาจะต้องมีภาพคือ F16 เนี่ยชื่อเสียงเนี่ยมันกําลังตีอยู่แล้วเนาะในภูมิภาคนี้โอ้โหเอาอะไรไปยิงเขาเอาอะไรไปแตะ F16 มันจะร่วงไปสองลำ <c oughs> โอ้บางทีก็มันก็คีคุยไปนะบา่าแล้วก็มีมีคลิปอีกสองที่ให้เบิ้งนะว่า,ย,าย,ยึดได้สามประาทศแล้วเด้ยโน<อ> เขามาใกล้ได้บอลละคันมันไทยเขาจริงมันแปลกๆนะอันนี้มันบูจริงอยู่แล้วเนาะบอกยอดมันจริงอยู่แล้วนะทั้งทั้งการไทยเขาก็แถลงอยู่แล้วว่าไอ้โชกกับกัมมาอย่างปลอดภัยไม่ได้มีอย่างนะนะแล้วก็ถ้าถ้าสมมุิโดนยึดนะทั้งทั้งไทยเนี่ยเขาบุบปุ๊กปิดเขาวลยแล้วเขาประกาศให้หูมันอยู่แล้วนะเขาประกาศให้หูมันทุกอย่างอยู่แล้วคือติงต่างคิดไปเองแล้วอันนี้อันนี้เป็นเป็นการคันเว้าแล้วก็ขมิ้นต้มขมิ้นนะเนี่ยเออเนี่ยผมแปลว่า ป, ism, ป,ป, Montana, ป,ปั่นเนาะประจำเนาะปั่นปั่นให arriver, ้แบบวาเออให้แบบว่าให Mother, no. ้คนในชาติน่ะแบบวาฮักชาติมาคืออ้ทีนี่เขาจะเราจะชนะแล้วนะเราชนะแล้วให้ถึกเคิมให้แบบว่าคนในชาติถึกเคิมแต่ว่าไอคนเรานี่เขาก็บ่ดีหลายคนก็เสียวว่าบุเรมนาจะใส่ใจในคนคนนี้เท่าไรเล่นะเนาะพระว่าในในในประเทศไทยนี่มันมันในเรื่องรักการข่าวมันมันเคืยังมันกว้างเลยก็คมชัดอยู่แล้วเนาะอ่ามี มีเขาเอานักข่าวภาคสนามไปเลยประเทศไทยโบแม,ม,น,มน,น,น,นนั่นม,มันนั่งไม่ดีนะโบแมนมานั่งอยู่เปไปเบิ่งไร้สึ่งตผู้เสืออ่ามีมีคนหนึ่งก่อนที่เราจะตามตามเผนอยู่ก็คือคุณจำ,จำสื่อคนบใดจากสื่อคุณยังนะเพิ่นชิ้นไล่สดแล้วก็จะมีหน่วยข่าวฟองเพิ่นหน่วยข่าวสารของคุณอยู่ในหันเลยโอ้กำลังกูทหารอยู่ในหันเลยรายงานเพิ่นผู้เลยนะเพียงแต่ว่าประเทศไทยจะโบ่ายยุทธศาสตร์การสู้รบจะมถ่าย <อ>แผนการสรบจะบดถ่ายและกาอาวุธยุโทโธปกรณ์จะบดถ่ายและตรงพื้นที่เพื่อจะขอความรื่นบใไ้ไล่สุดบอยถ่ายคือจะบวอวดบวโชวยังทั้งสิ้นน้องหะบให้ฟ,ฟังตรข้ามรับรูบ้บวคือคนขมีเน้จ้าจะการสูบการเหตุมีอาวุธยุโทโธปกรณ์กับมดถ่ายอวดโชเลยกัพื้นที่ที่ตั้งต่างๆกับทายให้เพิ่งแต่คนไทยจะบุมีเลยคือถ <c oughs> ้าาหากว่าเข้าไปโชว์แบบนั้นแน่นอนว่าคือทางฝั่งไทยสมมติว่าทางกับบูชยาโชว์ไทยก็เห็นแล้วเห็นแล้วเนาะว่า มันอยู่หมกได้เจได้นะคือลักษิขดของคนกพูชาขิดแบบนี้ได้บอกขาเจ้าคิดแค่ว่าการอวด้ยเขาเจ้ามีประมาณว่าเออฮ้ยเขา,เขา,เ,ขาเขามีมอาวุธอุปกรณ์ที่มันทันสมัยขึ้นนะเพื่อเป็นการข,ข่มขวัญฝั่งตรงข้ามคูต่อสู้กันไปอ,อันนี้ลักษิ์ขีดกเูชน,นะแต่ลืมขิดไปว่าเฮ้ยเมื่อกบูชามีเท่านี้ไทยมันจะมีขนาดไหนเนาะในเรื่องของความทันสมัยอะ่ะ่นผลิต ผลิตหลายสิ่งหลายอย่างใส่เองแล้วไม่ต้องไปซื้อในต่างประเทศและนําเขาสิ่งที่ล้าสมัยกว่าสิ่งที่ไทยผลิตนี่กันล้าสมัยเนื้อกับเนื้อกัมพูชา,าอยู่แล้วนะแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ายิ่งยิ่งของนําเขาต้องกต้องบอกถึงเนาะในในเรื่องของศักยภาพนี่นะคุณภาพนี่มันขับขับแก้วเอิน,นอแต่แต่สิ่งที่นุ่มกัมพูชามากนี่คือแบบแบบมโนโทั้งหมดมโนแล้วก็คอนเทนต์ก็นอะไกันเนาะคอนเทนต์สายปั่น สร้างกระแสนะ<ล>เนาะปลุกเคยไหปลุกขวัญคนในชาติประมาณนั้นหละเนาะในแบบว่ามีกําลังใจในสู้ต่อนี่นี่เรายึดแล้วนะให้เคิร์มกิว่าได้ชนะ<อ>เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีข่าวมาอีกนะข่าวอะข่าวแบบว่ายึดกรุงเทพมหานครได้แล้วแบบนี้องเจะเมืองเขาใช่ะปกติเขาเวลาเขาเอาอยัางก็แล้วแต่มาว่าถึงเขาจะไปปั๊มน้ำมันเขาจะไปปั๊มเอ่อเวลาว่าถึงค่าแรกเขาจะไปที่โรงงานที่ใดที่หนึ่งเนาะ ถนนเขาก็จะไปถ่ายถนนแต่ข้างนี้มีเขียนเขียนต้นสือ <c oughs> แล้วก็บอก <c oughs> ยึดได้แล้วมีราคาอยังไงเอฟซตกทังคันภาพมันจะบอกเจงทัทวโกบอกมันจะบอกปีวันทั่วโลกบอกะ่ะอือคือ f อ6กนี่มัน,น,เ,น,นเป็นคลองเล่นๆนะทุกคนเนาะเป็นฝูงบินที่โอ้โหมันมันแบบดีแบบเคอิ์ยังประสิทธิภาพแบบสูงสุดอะ่ะมันแบบว่าบบสามารถที่จะแบบว่า ยิงไปปิ้วเลยถึกเลยเนาะมันมันเนบิร์นอยู่อ่ะมเอา,เอาง่ายๆคือคือคือเจ้าใส่อาอาวุธตัวไหนไปจับนเนาะแล้วทรารไทยเขาก็ประเมินแล้วเขาจะเห็นยัง่าแล้วเขาพูดอีกว่าเจ้ามียังแน่ในอาวุธของเจ้าที่ที่จะมาดับเอสหกเขาเนี่ยเขาพูดหมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกอ่ะถ่า,ถา,ถาท่าเอสหกล่วงนะข่าวมันดังไป โอ้โหมันมันไม่ปิดอยู่แล้วแล้วโทรโลกเขายังเล่นแหละนะอันนี้เอาเขียนเอาสื่อไปยังเห็นได้นะเป็นไปได้แล้วเป็นไปได้คือทุกคนก็พูดเลวนี่เขาเขาคนนี้เขาสายปั่นอยู่แล้วแล้วก็สายมโนอยู่แล้วนะคนนี้นะคือจังเขาเขาได้เห็นอยู่แล้วว่าชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่าประเทศไทยนี่เหนือกว่าเหนือกว่าถ้าหากว่าคือจังหนุ่มหพุ่คนนี้เล่าน่โมเมนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนคือจังไทยนี่ครับเหนือกว่าเนาะทางด้านความคิด อาวุธต่างๆคือชื่อจังแบบว่าเขาคือเขาเห็นเนาะไทยนี่ยิงป้อมนาอยิงแบบว่าศูนย์บัศการ์นะนะแม่แมบอกแม่แต่ว่ากัมพูชายิงบ้านเรือนยิงเซเว่นยเซเว่นเออยิงปังน้ำมันแค่แค่คคิดกันเหนือกว่าแล้วนะคือแบบยิงยิงสถานที่ที่อ่านานาชาติเขาจะประนามอ่ะยิงสถานที่ที่บุมีอ่ากองกำลังประจำการอยู่ตรงนั้นมันันก็ยิงไปได้เะาะนะ แต่ว่ามันมันพิลักมนุษยชนอะเนาะเพราะฉะนั้นพิลักมนุษยธรรมเจ้าเจ้าเหตุเวลาน่็จะถึกประนามอยู่แล้วนะสุดท้ายอาจจะหนาจอยไปว่าให้โลกชาวโลกฟังเขาก็จะประนามเจ้าและบ้านเพราะว่ามีหลักฐานชัดเจนมีคลิปวิดีโอชัดเจนนะเจนบ๊วยแมนคำว่าตัวเสือมีคลิปชัดเจนโอ้เพราะว่าคนไทยกัาเจ้ารอกครอบแลวก็มีความอดทนอุกลันที่สูงเขาเจ้าเป็นคุณใหญ่ที มีรักผิดรักปฏิบัติที่ชัดเจนเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเขาจะอยากเห็นตั้งแต่ถือวางระเบิดแล้วขาขาดถ้าเป็นประเทศเขายยังศักยภาพพอากกันไว้ประเทศนี้อยกันนะซัดกันตอนนั้นแล้วคือสิบปัวโจงไม่สิบปัวโจงหมดมืกไนี่หรอกอันนี้ก็ขันกับุูชาบุญยิ่งกข้มายุ่ยยุ่ยอะไรคนไทยครับเพป็นก็ขอให้ทุกคนอดทนกันนะเหมืนสิบบอกสอนลูกหลานเพม่อนอดทนกันนะเพราะถึงในได้ผนก็หูเสียศักยภาพเพผนเนื้อกว่า คือถ้ายิ่งเขาปุ๊บก็เป็นไปรังแกแต่วันนี้ไทยถือปฏิบัติ่อดเนาะไทยถือจะทกํกปอดเมื่อไทยก็เลยต้องขอเอาคืนขอปกป้งองชีวิตและทรัพย์สินประชานพลเรือนเพื่อนเนาะคือ <AC SS S 2> บ่ไ<บ>ด้รังแกยังเนา<น>ะบ่มีบ่มีเป็นเพียงแค่ว่าป้องกันเนาะป้องก,กันแล้วก็ตอบโต้การกระทําที่มันผิดรักกนชทำมาเนี่ยปกป้องกันที่ได้อ่ะประชาชนพลเรือนที่ปล่อยให้ถือคนเรานีทำลายเาเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนะนะ ราะว่าเขาคนพวกนี้เขาก็น่าจะบ่มีความคิดแล้วเนาะคนทางนุ่นน <man>, ะแม่แมนแมนเอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทางไอซายเพือ่อนที่แบบว่ามาพูดถึงนอตเอล่าๆของนุ่มขมิ้นที่ให้เบิ้งไปทางเบื้องต้นนะพี่น้องน,องนะพบัว่าครับผมยึดไทยเห็นปะยึดยึดประจัาางเกาสามสามบอลนะประาศสารสร์สามประสาทตามบรรทมตามบรรโต๊ดตานาควายเนาะนนเป็นการมโนเปมือนแบบยึดเหมือนแบบมโนโไปอ่นแหละ นองแต่จริงๆเลยปโ่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเข<อ> <ไป S 2> ้ามาใกล้ได้หรือบ่สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม